อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม TONG PJ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม ROV Mode Carano Chess นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นคอมโบ 4 Element 4 ดวงตาแล้วก็ 2 Saint นะครับ ล็อกไว้ก่อนนะ เห็นช้างนะครับเดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวนะ โหมด ขโมย เมื่อฆ่าศัตรูโหมดขโมยอีกแล้ว โอ้โห ยังไงดีทุกคนผมขอล็อกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะมีคนน่าจะสู้ทุกบ้านนะเดี๋ยวผมขายแค่2ตัวนะครับเดี๋ยวเก็บตัวนี้ไว้ หลอกไว้ก่อน ขายเลยเอาไว้ตัวเดียวก็พอละ เพราะว่าตัวลัมเบอร์เราต้องใช้อยู่นะครับเพราะว่า Element เนาะ ก็เอาง่ายๆน่าจะเป็นคอมโบ Element Fallen นั่นแหละ ก็คอมโบนี้ผมก็เล่นประจำอยู่แล้วนะครับ แต่รอบนี้ผม คิดว่าผมจะใช้ตัวของ อะไรนะ อดูอินแทนนะครับเพราะว่าผมจะใช้กิลเดอร์ มันก็จะได้แท้งด้วย ได้การเดียนด้วยนะครับ เดี๋ยวล็อกต่อนะ ต้องล็อกอีกรอบหนึ่งนะครับผม ช่วงต้นเกมเราก็ต้องยอมไปนะครับ อย่าไปสู้เยอะ ยิ่งเราเล่นเผ่านี้ผมว่าควรยอมแพ้ช่วงต้นเกมมากกว่า เผ่า Element Fallen นะครับเพราะว่าเป็นเผ่าที่แต่ก่อนนะผมเล่นประจำเลย ผมเล่นเก็บแรงประจำนะครับแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่ดีนะครับ ก็เข้ามาแค่ทำคลิปให้ดูนะครับ บางทีก็เล่นมั่ง ส่วนมากหลังๆช่วงนี้ผมก็จะมาเก็บแรง55นะครับ ช่วงนี้นะ โอ้โหโอเคครับ เราก็แพ้ทุกตานะครับผม ตุ๊กแกร้องแล้ว มาครับช้างกิลเดอร์ โอเคพอดีเลย อู้ นาคอสเทลเหรอ อาดูอินโอเคครับได้อยู่นะ มา เทลลงมาก่อนเลย ผมน่าจะใช้เทลนะครับเป็นตัวแบกนะ ช่วงต้นเกมนะครับผม เดี๋ยวดูไปก่อนนะครับ ต้นเกมเรา เจอตัวไหนที่พอสามารถแบกได้แล้วก็เอามาแบกก่อน สร้อยม่วงนะครับทุกคน นาคอส มา ลัมเบอร์2ละ เดี๋ยวเล่น2 Element แล้วก็2 Fallen นะครับ เดี๋ยวผมจัดใหม่ก่อน เดี๋ยวโอเคประมาณนี้นะครับผม ก็จัดตามสไตล์เดิมนะผมก็ชอบจัดแบบนี้นะ เอาง่ายๆเลยผมจัดแบบนี้ตลอดนะครับ ประจำเลยแหละ นาคอนน่าจะโดนแทงตาย ลัมเบอร์ไม่น่าตายนะครับถึกอยู่แล้ว โอเค สวยครับ โอ้ ไปครับผม โอฟแล้วกันนะครับ ผมว่าทอยก็ ไม่รู้จะเอาให้ใครพอดีไม่ได้เล่นม้าไง มาครับช้างเอ้ยคิกซี่มาพอดีเลย โอเคได้2เอลด้วยนะทุกคน ตอนนี้ก็2 Element แล้วก็2เอลนะครับเดี๋ยวโยกของให้นาคอสนะครับผมเปิดลำ ไม่รู้ว่าจะได้ลำไหม มา เอาหน่อยตัน2สวยครับ ลำลูก ต้องได้ลำแล้ว โอ้โห ทำไมมันเบาแท้ มันลำเนี่ย โอเค 12 อยู่นะ ได้อยู่ ถือว่าเอาเรื่องพอสมควรนะครับ กิลเดอร์มาอีก โอ้ ยอนมา2ตัวเลย ยังไงดีทุกคน ตอนนี้ถ้าผมเอายอนลงใช่ไหม ผมจะได้ การเดียนแท้งแล้วก็ Saint มาด้วยนะครับ 3 เขารวมกันเลย ผมว่าใช้เทลไปก่อนดีกว่า ไม่ต้องรีบ เพราะว่ารอยอน2ดีกว่า ยอน1มันยังไม่เก่งเท่าเทลนะครับ และของไอเทมตีก็ไม่มีด้วย สวย โอ้ เพต้าเขาได้เป่า ลำลูก ถ้านาคอส2นะ จะโอเคมากเลยนะ อันนี้นาคอส1 1ก็เอาเรื่องอยู่นะ มาลำพอดีแล้วนะ ไม่ได้ลำครับ ตีทีเดียวก็ตายแล้ว โอ้ มาแล้ว 2 ทุกตัวเลย 3 ตัวผม มา ถือว่าสวยเลย มาครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับผม ดูเหมือนจะเป็นไข้แต่ก็ไม่ใช่นะ แต่มันเหมือนมีน้ำมูกอะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แพ้อากาศหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะ ติดโควิดเลย ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันนะครับทุกคน ก่อตายวันหนึ่ง โอ้โห เกือบจะ200แล้วนะ ช่วงนี้ ส่วนมากก็ไม่ได้ติดตามข่าวแล้วครับ กดเข้ามาใน YouTube จะลงคลิปทุกวันเนี่ยก็เจอทุกวันนะ มันก็โชว์หน้าฟีดขึ้นมาอยู่นะครับ หน้าฟีด Facebook อะ ไอ้หน้าฟีด YouTube มา กิลเดอร์ก็2นะเนี่ย เทลว่ะ ไม่เอานะครับ พอละ เดี๋ยวเราต้องหายอนแบกดีกว่า เทลไม่เอานะครับผม บ้านนั้นมีม้าด้วย เพต้าโอเมน โอ้โหไอเทม เดี๋ยวขึ้น7นะครับ มา โอ้เพต้ามาแล้ว ติด โอ้โหยอน เอ้ย เทลดิ ธรรมดาเนี่ย ได้2ดาวแล้วเนี่ย มา ก็พึ่งนาคอสไปก่อนนะครับผม ตันตรงๆสวย นาคอสจังหวะนี้ยกสวยมาก เทลตีไป สวยครับ บอกเลยเจ็บ 16 นี่คือเจ็บนะครับ คาถาใบแล้วกันนะ เพราะว่า ตัวสร้อยเขียวมีแล้ว สร้อยเขียว สร้อยม่วงคาถาใบ ลูกอม อ่ะ ยอน2แล้วทุกคน แอสเซนก้ามาด้วย
Is all just a mirage.
ไงดี
The time has come for
3 เมตรดีกว่า
to return.
ตันไปสวยๆ นาคอสได้ลำอยู่ น่าจะตีช้างไม่เข้านะ นาคอสลำอีก ฟึบ โอเค เรียบร้อยครับ 17 แต่ละบ้านคือเจ็บนะครับผม บอกเลย ตอนนี้เราต้องการแรงเบเกอร์นะครับ เดี๋ยวต้องหาแรงเบเกอร์ซะหน่อย เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องขึ้นเป็นตัวของ Fallen แล้วก็ 4 Fallen 4 Element ก่อนนะครับ ต้องหาให้ได้ก่อน ถ้าเอาไปยืนซ้ายจะโอเคนะ เฮ้ย แต่นาคอสก็เอาเรื่องอยู่ดีนะครับ มาเหอะ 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 เรียบร้อยครับ 14 เหมือนเดิม ก็ยังวนลูปอยู่ที่ประมาณ 10 ต้นๆนะครับ 10 กว่า 10 กลางๆดิ 14 15 16 มา เดี๋ยวผมขึ้น 8 แล้ว โอเค ซิลมาพอดีนะ โอเคครับ ถือว่าดวงดีเลย มา ล็อกไว้ก่อนนะครับทุกคน โอเค ผมเพิ่งนึกได้นะ ถ้าผมลงเป็น 4 Fallen ด้วยแก๊กเนี่ย ที่ผมซื้อมาเมื่อกี้นะ ผมนึกออกแล้ว ผมจะไม่ใช้กิลเดอร์ดีกว่า เพราะว่าผมต้องเอา 3 เมจด้วย อยู่ดีๆลืมว่ามัน ไอตัวของ อิกนิสเป็นเมจนะครับ เราต้องหา อิกนิส เพื่อจะทำ3เมจ เพื่อจะไม่เอาตัวของกิลเดอร์ลงไปนะครับ ไม่ได้แท้ง ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้ตัวของ อิกนิสมาแทน ใช่นะ ผมก็จะเปลี่ยนละ ต้องโยกไปหาอิกนิสนะครับผม มา โอเค ตอนนี้เราก็ลงเป็น 4 Fallen 4 Element ก่อนนะครับ มา ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ถ้ารอบนี้เราฆ่าบ้านไหนได้เราก็จะได้ไอเทม2ชิ้นนะครับ เหมือนไอเทมยอนจะมาแล้วนะ โอเค เทรนมา2รอบแล้วนะ เอ้ย 2รอบเลยเห็นอยู่ เหมือนปรากฏเห็นอยู่ เพต้า แอสเซนกา โอเค โอเมน โอเคเลยครับ เดี๋ยวเอาโอเมนลง ขายไปก่อน โอเค ดีแลกมาพอดีนะครับ มา ได้อยู่นะครับทุกคน โดนตันเฉย มาดิ นาคอสผมได้ลำอ่ะ เฮ้ย จังหวะนี้เป่าสวยด้วยโอเคเลย สวยครับ 14 บ้านนี้ก็โดน 14 นะ โอ้โห เดี๋ยว Saint ละกันนะครับผม เพราะว่าลูกอมไม่ดีเท่า Saint เราลงได้อีกตัวด้วย เดี๋ยวผมเอา Saint ใส่ตัวไหนก็ได้ เดี๋ยวไปหาตัวของลิเลียนาแทนนะ เพราะว่าลงเอา3เมตรดีกว่า โอเมนดีกว่านะ เผื่อโดน Berserk แล้วแบบเก่งขึ้นนะ จะบอกให้ แล้วติด ตีอะไรนะ ตีติด Saint ด้วย ฆ่ามาได้เลยนะ โอเมนเนี่ย แบบติด Berserk แล้วติด Saint อะ เอาเรื่อง แค่คิดนะเนี่ย <laughs> มาครับ รอบนี้จะไหวไหม โอ้โห ช้างผมตายก่อน โอ้โห และนาคอสเขาเอาเรื่องจัด โอ้โห ไม่รอด 17 คือผมโดนหนักนะ รอบนี้ พอผมไม่มี3เมตรแล้วมันเหมือนจะไม่โหดขึ้น แปลกไหม สำหรับผมถือว่าแปลกนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ผมลืมทำบั๊กนะครับผม ลืมเอายอนลงมาเล่นด้วย จบเลย ลืมนึกเลย โอเค เดี๋ยวผมเอาของตีเร็วให้ยอนดีกว่า ของยอนก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวส่วน อันนี้ไป นาคอส มาประมาณนี้แหละ ผมว่าน่าจะโอเคละ ช้างจะ3ดาวอ่ะทุกคน จังหวะนี้ โอ้โห เหลือเทลปะเนี่ย เอาหน่อย เอาหน่อย ยอน ยอนก็ซอยไม่หยุดนะ <laughs> ชิบหายแล้ว โดนเทลสตัน เรียบร้อยครับ โดนสวน <laughs> ตี2ทีเรียบร้อยเลย มีตัดเลือดด้วยไงประเด็นอะ ตอนนี้ความยากอยู่ที่ผมละ เดี๋ยวผมขอขึ้น9ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คอมโบครบแล้ว ที่เพื่อนขอมามันครบแล้วแหละตอนเนี้ย คนดูขอเข้ามาแค่2เซนนะครับ ตอนนี้คือครบเลย 2เซน2การเดียนด้วย ตุ้ม ล้างสักทีเถอะช้าง โอเค คือได้ล้างสักทีมันก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ล้างเลยเนี่ย โอ้โห อย่าโดนแทง โดนแทงเฉย มาดิ แอสเซงกา เพต้า เอามัน ลูกพ่อเอามัน โอ้โห เหลือตัวเดียว โอเค อย่างน้อยก็ลบทั้งคู่นะครับ เอ้ย มาพอดีเลย ลิเลียนา
Don't worry, I won't bite.
มี
Don't worry,
โอเค ได้อยู่
I won't bite.
รอบหน้าผมเอาลิเลียลงได้เลยไหม
I won't bite.
โอ้โห บัตรอัพดาว ผมจะรอใครวะ
Water is
This is the
มา
amused.
โอเคนะครับผม
The time has death by a
ตอนนี้ก็คอมโบผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ช้างดีกว่าว่ะทุกคน 3 ดาวนะ มา <laughs> ช้าง 3 ดาวไม่มีไอเทม โอเค ลิเลีย 2 อ่ะ 2 หมดเลย ได้อยู่นะ โอ้โห แพ้ว่ะ ไม่น่าไหวนะครับทุกคน เท่าที่ยอนยิงได้แล้วกันนะ Fallen มาผมว่าน่าจะเสมอแล้วแหละ โอเค ได้อยู่ เฮ้ย มาโบเคนผมมาแล้ว แก๊กก็ไปเลย ลิเลียดีกว่าว่ะทุกคน มา ไอเทมอยู่ที่ลิเลียนะครับตอนนี้ ผมโยกไปให้ลิเลียดีกว่า โอเมน2ด้วย มา ปึ๊บบอลกินกี่ลูกนี้ตูม เทลหายเลยเอ้าเทลวินตายเกิด เป่ากลางอีกซุป เอาดิเอาดิ ช้างผมตายก่อนนะ ถ้าช้างผมไม่ตายมีโอกาสแตกนะบ้านเนี้ยทำเป็นเล่นไป คอมโบมัน4 Element 4 Fallen มันเล่นได้แล้วนะครับ ช่วงไหนๆมันก็เล่นได้ ผมหารอบที่2แล้ว เริ่มจะง่วงแล้วมีหลุดๆมั้ง ช่วงในคลิปนะครับน่าจะมีหลุดๆหน่อยง่วง ตอนนี้ผมอัดตอนตี 2จะตี 3ละ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมติด ธุระนะครับเดี๋ยว ไปเพิ่มลายนิ้วมือต่อใบอนุญาต ใบอนุญาตหมดแล้ว มีแต่บ้านเหลือน้อยๆขอเจอได้ไหม รอบนี้มันขโมยของอ่ะ โอ้โหเจอสำรองเจริญเฮ้อะ แล้วผมจะได้ไอเทมสักอันหนึ่งไหม โอ้โห อะไรครับเนี่ย จบแล้ว โอ้โห เนี่ยเหลือแค่10แตกอยู่แล้ว มีช้างตัวเดียวก็แตกอ่ะ คืออะไรครับเนี่ยคนอื่นได้ไอเทมหมดแล้วนะ แต่ผมไม่ได้คนเดียว นี่ไงเหลือ4บ้านด้วย โอ้คือได้หมดทุกบ้านเลยมีผมคนเดียวที่ไม่ได้
Life is all just
นี่โกงเกิน
I won't bite.
ทำไงวะเนี่ยทุกคน
Is fleeting. Darkness
ดูไอเทมบ้านนี้ดิ โอ้โหบ้านเมื่อกี้อ่ะ บ้านอิลูเมีย
Don't worry, I won't. Don't worry,
เออดีนะไม่เจอ
bite.
เออหลับสวยด้วย ปึ๊บ หายอีก มาดิ ไม่ตายเหรอได้โดดเฉย แตกครับ โอ้โห เนี่ยไอเทมเขาดีอ่ะ เอาง่ายๆเลยไอเทมเขาดีนะครับ คือเขาน่าจะฆ่าได้ประมาณ3บ้านไหม 2-3 บ้านแหละ ผมเพิ่งจะได้อัน บ้านเดียวด้วยนะครับ เขาน่าจะได้2บ้านหรือเปล่าหรือ3ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามีบ้านสุดท้ายที่แตกไปก่อน ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคน ตบไปหรือเปล่าโอ้โหไอเทม โอ้โหไอเทมไม่ดีเลย คือไอเทมเขาดีกว่าเยอะ ลิเลียน่าแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะให้ใคร แต่แอสเซนกาเก่งนะ กับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกอะไรนะ บูมสติ๊ก ซื้อไว้มาเผื่อได้ลง เผื่อเจอแหวน ถ้าเจอแหวนก็ดวงดีไปนะครับ แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร น่าจะให้ตัดเลือดผมสักอันหนึ่งนะ ถึงแม้เราจะเล่นเป็น Fallen ก็จริงนะครับ แต่เราควรมีตัดเลือด โอ้โห ของแท้งทั้งนั้น มาไกอาก็ได้ครับ โอเค ช้างเอาไป ถึกๆไปเลย
You seek my power.
ดูนะ ดูดิ
Don't worry, I won't.
ไอเทมคือแต่ละ โอ้โห โอฟ2อัน เนี่ยสร้อยม่วงครบเซตเลย ลูเมีย และโอฟสมุดเขียวให้ดีแลก โอ้โห ดีแลกก็สกิล โอลูเมียก็สกิล น่าจะตีครั้งหนึ่งปะ ตัวของดีแลกนะครับ ก็จะ ใช้พลังขึ้นต่อ มา ผมไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงรอดูครับ โอ้โห ใช้เลย ไม่รอด้วย ใช้เลย หายหมดแถบเลย <laughs> เพต้าผมหายเลย โอ้โห เอาง่ายๆ ถ้าเล่น ผมจะบอกยังไงดีอ่ะ คือสู้ไม่ได้อยู่แล้ว คือของเขาฟูลนะครับ แล้วก็ โอ้โห เหลือแตกเลยปะเนี่ย 39 ไม่ต้องรอแล้ว ผมว่าแตก เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ทำไมถึงสู้ไม่ได้ คือไอเทมดีกว่า แถมตัวมาดีด้วย ดูดิ ไอเทมเขาโคตรดีเลย มีของเสียแค่ไม่กี่ชิ้นเอง โอ้ 46 เยอะเกิน แล้วมันเป็นเกมที่เขาฆ่า น่าจะฆ่าได้ประมาณ 3 บ้าน 4 บ้านหรือเปล่า น่าจะ 3 นะ เพราะว่าไอเทมเขาเยอะมาก 3-4 บ้านแหละ 4 บ้านได้ ผมบอกเลย ไอเทมเยอะสุด แล้วเขาเล่น 6 Battle Mage 3 Demigod ด้วย 4 Support โคตรเถื่อน โอ้โห อันนี้ต้องยอมนะครับ ถ้าเราไม่เล่น Element 3 Demon Hunter นะ สู้ไม่ได้เลยเผ่าเนี่ย ผมบอกนะ ทางแก้ทางเดียวคือ ต้องเอา Element Demon Hunter 3D ด้วยก็ได้ บอกเลยตบได้ คอมเนี่ย โคตรถึกนะครับ เราต้องเอาถึกมาเจอ พวก damage เยอะๆ เพราะว่ามันมีกันเวทด้วยไง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม คลิปหน้าผมจะทำ combo อะไรก็ฝากติดตามผมไปด้วยนะครับ หรือคนดูมี combo แนะนำก็แนะนำใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ถ้า ไม่มีอะไรละ อ่ะผมน่าจะอธิบายครบแล้วนะว่าไอเทมเขาดีตัวเข้ามาแล้วก็เป็น combo ที่แรงด้วยสำหรับ combo ของเขานะ โอเคผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะโอเคผมสวัสดีครับทุกคน <laughs> จบแบบใหม่นะ รอบนี้